ดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแพนเค้กนะครับจากเซเว่น นี่
เป็นแพนเค้กสตรอเบอรี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ใช่ปะ
มันเป็นไส้แบบแยมครับ
อ่า เป็นแพนเค้กไส้แยมสตรอเบอรี่วิปครีมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ มีช้อนไหมฮะช้อน
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
ช้อนตักแป๊บนึงนะฮะหาช้อนตักก่อน อืม กลิ่นค่อนข้างหอมครับนะฮะเนื้อแป้งกำลังดีเลย ลองกัดดูก่อนแล้วกัน ครับปกติใช้ช้อน ลองกัดเป็นคำดูเลยครับ คือมันก็จะเป็นแบบ
แยมแยมแยมบลูเบอร์รี่ครับ
อืม มีแยมสตรอเบอรี่อยู่ข้างในไหมฮะ
คือเรียกว่า
เนื้อครีมเนื้อครีมไม่หวานมากลองให้ชิมดูกัดดูมากัดใกล้ๆกล้องหน่อย
อืมอร่อย
อืมแล้วเป็นไง รสชาติเป็นไง ต้องพูดรสชาติหน่อยรสชาติเป็นไงครับ
ครีมหวานดีพอดี
รสชาติ ครีมหวานดีพอดีสตรอเบอรี่ล่ะ
เปรี้ยวพอดีคำอร่อยมาก
เจียวพอดีทำอร่อยมากอ๋องั้นก็ใครสนใจก็ลองซื้อให้ลูกกินดูนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย อร่อยไหมล่ะ